โอเค สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริง นี่เลยครับ โปรโมชั่นดาว 29,000ของผม 4 ประตู LDA ตัวเตี้ย เดี๋ยวเราลองไปฟังกันครับ วันนี้พี่นิติทัศน์เดินทางมารับรถกับเราแล้ว ว่าออกรถได้ง่าย ออกรถได้จริงไหม Let's go ไป โอเค สวัสดีครับ พี่นิติทัศน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
FC ของผมอีกหนึ่งท่านนะ ติดตามจากเพจมานะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆพี่วันนี้ที่เลือกใช้บริการของเรา
ครับ
สอบถามนิดนึง ออกรถคันนี้ออกง่ายไหมพี่
ออกง่ายครับ
สามารถออกได้ตามโปรโมชั่น
ครับออกง่ายครับ
20,000 กว่าบาทก็ออกรถได้นะพี่เนาะ
ครับผม
ออกรถได้ง่ายแบบนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
ไอทำงานโรงงานครับ
พนักงานโรงงาน
พนักงานโรงงานครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำให้วุ่นวาย
ครับผม
ไม่ต้องไปหาญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดให้มาค้ำให้วุ่นเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ออกรถได้จริงวันนี้เอาส่วนลดของน้องสาวมาด้วย
ครับ ครับผม
อีก 5,000 บาท
ครับ
ขอบคุณมากพี่ที่เลือกใช้บริการของเรา
ครับผม
ร่ำรวยเฮงๆครับเดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาเลย
ครับ
ฝากเชียร์ผมมั่ง
ก็ยังไงถ้าออกรถก็คิดถึงพี่วัดนะครับ
วัด ISUZU ตัวจริง
วัด ISUZU จริงครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
บ๊ายบายครับพี่
ครับผม
นี่เลย โทรทักไลน์ inbox ครับ พี่นิติทัศน์การันตีให้เราเรียบร้อย วัด ISUZU ตัวจริงจัดให้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย